อาร์เซนอลเจอข่าวร้ายเมื่อมีรายงานว่าไคฮาแวร์ตได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงระหว่างการอยู่แคมป์ฝึกซ้อมที่ดูไบ ทีมของมิเกลอาร์เตต้าใช้ประโยชน์จากสุดสัปดาห์ที่ว่างพอดีเดินทางไปฝึกซ้อมที่ตะวันออกกลางก่อนจะกลับมาลงสนามอีกครั้งเจอเลสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดเดลี่เมลรายงานว่าอาร์เซนอลได้รับบาดเจ็บสำคัญเมื่อฮาแวร์ตมีปัญหาที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังระหว่างการซ้อมในสัปดาห์นี้ ขอบเขตอาการบาดเจ็บของตัวรุกเยอรมนียังไม่ทราบแน่ชัดแม้อาการบาดเจ็บแฮมสตริงอาจทำให้ฮาแวร์ตต้องพลาดลงสนามหลายเกมก็ตาม อาร์เตต้าต้องอดใช้งานตัวรุกทั้งบูคาโยซาก้าและกาเบรียลเชซุสที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้ขณะที่กาเบรียลมาติเนลลี่ก็ต้องพลาดลงสนาม1เดือนเนื่องจากบาดเจ็บแฮมสตริงจากเกมแพ้นิวคาสเซิล 0-2 ในเกมคาราบาวคัพเมื่อสัปดาห์ก่อน การหายไปของฮาแวร์ตจะทำให้อาร์เซนอลกองหน้าตัวเป้าขณะที่เลอันโดรทรอสซาและราฮีมสเตอร์ลิงเป็น2ตัวรุกเท่านั้นที่พร้อมลงสนามในตำแหน่งนี้ ด้านซาก้าเข้าร่วมทีมอาร์เซนอลสำหรับทริปไปเก็บตัวที่ดูไบแม้ว่าเขาถูกคาดว่าจะไม่กลับมาลงสนามก่อนเริ่มต้นเดือนมีนาคม ทั้งนี้อาร์เซนอลปัจจุบันอยู่อันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกมีคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงอยู่ 6 คะแนนแต่แข่งมากกว่า 1 นัดซึ่งลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตจะเล่นเกมตกค้างเจอเอฟเวอร์ตันในวันพุธนี้